สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ iTelecom ครับผมแทนคุณจิตติสระครับก็เป็นรายการที่นำเสนอเรื่องของแนวทางและก็การพัฒนาการหลายต่อหลายด้านนะครับในด้านกิจการโทรคมนาคมของชาติไทยของเรานะครับเพราะว่าถือว่าเป็นทางหลักที่จะทำให้พวกเราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ และก็สามารถที่จะแข่งขันกับต่างประเทศได้ ในขณะเดียวกันก็เกิดความร่วมมือและก็การเรียนรู้การปรับตัวใหม่ๆหลายต่อหลายด้านด้วยกัน ซึ่งใน 4-5 ปีก่อนหน้านี้กับปัจจุบันนี้เนี่ยก็แตกต่างกันถึงชนิดว่าพลิกหน้าพลิกหลังกันตามมองแทบไม่เห็นเลยนะครับ วันนี้จึงได้รับโอกาสพิเศษนะครับจากท่านพันเอกรองศาสตราจารย์ดรเศรษฐพงค์ มะลิสุวรรณนะครับกรรมการกสทช และประธานกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ AEC เป็นคำที่ผมว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ คุ้นหูแล้วนะแล้วก็เราก็ถูกแซวเยอะนะว่าเราค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความสามารถในการปรับตัวระยะประชิด
Hot Topic
<laughs> หมายความว่าต้องใกล้ตัวก่อน
ครับ
คนใดจะ speed หน่อยนะฮะ
ครับ
ทันไหมในการแข่งขันกับ AEC ด้วยกัน หรือร่วมมือด้านอื่น
ถ้าพูดใน telecom sector ผมคิดว่าเราน่าจะทันเวลาพอดี และโชคดีที่ประมูลขึ้นความถี่สำเร็จ
ครับ
แล้วก็ทำให้ใบอนุญาตที่เป็นแบบสากลเนี่ยมันเกิดขึ้น พอเกิดขึ้นปั๊บมันก็จะทำให้ต่างประเทศเขาดูว่าเราเนี่ยเข้าสู่ยุคใหม่แล้ว <laughs> ยุคใหม่ทางโทรคม เพราะว่าการที่เราเป็น
ครับ
concession หรือเป็นสัญญาสัมปทานมันไม่มีใครเขาทำมาแล้ว อันนี้ก็พอดีเราได้จัดสรรขึ้นไปแล้ว อีกประการหนึ่งเราก็จะเปลี่ยนจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลทางโทรทัศน์
ครับ
อันนั้นเนี่ยสำคัญเพราะต่างประเทศนะพูดมานานแล้วยังทำไม่ได้ ของเราทำจะทำถ้า
อืม อืม
ทำได้ก่อนเขา มีหลายประเทศที่ประกาศแล้วก็ยังขอเลื่อน
อืม อืม
แต่ผมดูแล้วของเราเนี่ยค่อนข้างจะ aggressive มากก็คือมีความมุ่งมั่นมาก
อืม อืม
ถ้าสำเร็จตรงนั้นอีกผมว่าประเทศเราก็เรียกว่าทัดเทียมหรืออาจจะแซงหน้าในอนาคตเป็นไปได้
อืม ครับ
แต่ที่สำคัญเป็นอย่างนี้ครับคือต้นทุน
อืม
ในกิจการโทรคมเนี่ยเวลาเขามาลงทุนเขาจะดูต้นทุน
ครับ
ว่าเวลาเขาเข้ามาเขาต้องสร้างใหม่หมดไหมหรือว่าเขาเช่าส่วนที่มีอยู่แล้ว
อืม อืมแล้วต่อยอดเอาบางส่วน
อะไรอย่างเงี้ยต่อยอดเอา ปรากฏว่าเราก็มี ทรัพยากรเก่าอยู่
อืม
หลังจากหมดสัญญาสัมปทานมันก็จะมีการคืนเสาคืนสายโทรคม
มีเสามีอะไรครับ อืม
ไอ้ตรงเนี้ยเราจะทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพในการใช้งานต่อไป
ครับ
ทางคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมก็เล็งเห็นถึงข้อนี้ก็จึงวางแผนเพื่อที่จะเตรียมการออกใบอนุญาตแบบหนึ่งที่เราเรียกว่า Fiber Co License Tower Co License ความหมายคือเราให้ใบอนุญาต ให้ไปสร้างเป็นบริษัทที่ให้เช่าเสา
ครับ
ให้เช่าสายเคเบิลที่มีอยู่แล้ว หรือไฟเบอร์ที่มีอยู่แล้ว
อืม
ไม่ต้องให้คนใหม่มาแล้วมาสร้างใหม่ ก็มาเช่าสายเช่าถนนที่มีอยู่เดิม
อืม
เช่าเสาตอหม้อมีอยู่เดิมไม่คุณไม่ต้องไปสร้างใหม่
อืม
ก็เพียงแต่คุณเอา technology เนี่ยมาวางไว้ แล้วก็มาเกาะกับเสาเดิม
ครับ
หรือปรับปรุงซอฟต์แวร์ เพราะฉะนั้นการลงทุนแทนที่จะลงทุน100ก็อาจจะลงทุนแค่ 50เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไอ้ตรงนี้มันจะมีmargin ในการกำไรได้เพราะฉะนั้นก็จะทำให้
ครับ อืม ครับ อืมส่วนต่างทางการตลาดอืม
ธุรกิจทางด้านโทรคมนาคมเป็นที่น่าสนใจ เพราะอะไรเพราะประเทศเราเนี่ยถ้าการลงทุนเนี่ยไม่สูงเกินไป
ครับ
จำนวนคนมันเยอะพอสมควร
อืม
65 ถึง 70 ล้านคนเนี่ยเป็นตัวเลขที่น่าสนใจในอุตสาหกรรมโทรคมที่สร้างกำไรได้
อืม
เพราะอะไรครับ เพราะตอนนี้คน 10 คนเนี่ยใช้ Data หนักๆ จริงๆแค่คนเดียว 10 คนเนี่ยใช้แค่คนเดียว
อืม
หรือไม่ถึง
ครับ
2 คนอ่ะ 1.5 คือ 15%ไม่เกินเพราะฉะนั้นมันมี
อืม
opportunity หรือโอกาสอีกเยอะ
ครับ
ที่คนยังไม่ได้ใช้ข้อมูล บนโทรคม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเขาไปหาคนพวกนี้มาเป็นลูกค้าเขาได้เนี่ย
อืม
ตลาดมันยังมี
ครับ
เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ถ้าเขาจะมาเลือกเอ๊ไปกัมพูชาดีไหมไปมาเล
อืมเวียดนามดีไหมผมดู
ไปสิงคโปร์ไปเวียดนามไปประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าสนใจประเทศหนึ่ง
ถ้าใน10ประเทศเนี่ยนะฮะอาเซียน10ประเทศเนี่ยประเทศไทยอยู่ในอันดับประมาณเท่าไหร่ในความน่าสนใจหรือมีโอกาสพิเศษไม่เกิน3หรือ4
ผมว่าไม่เกิน 3ไม่เกิน3ครับมีอินโด
ไม่เกิน 3 อืมสิงคโปร์
มีเวียดนามมีเราสิงคโปร์เล็กมากสิงคโปร์คน5ล้านเขาไม่ถือว่าเป็นตลาดใหญ่ เล็กมากแทบจะไม่อยากลงทุนแล้วด้วยซ้ำแต่ไทยเนี่ยโอ้โหโอกาสอีกเยอะเพราะว่ายังบรอดแบนด์ก็ยังไม่ครบ
อืม ครับ
ใช่ไหมครับมันยังมีอะไรที่ต้องเติมเต็ม
อืม
เวียดนามก็กำลังโอ้โหลุยแหลกเลยพม่าก็น่าสนใจแต่ว่าจำนวนประชากรเนี่ย
อืม
กับกำลังซื้อเนี่ย
อืมเป็นตัวชี้วัดสำคัญ
ของเรานี่มัน ตัวสำคัญ
ถึงแม้ประชาชนเยอะแต่ว่าถ้าไม่มีกำลังซื้อก็อาจจะ
ใช่
ลงทุนไปแล้วก็อาจจะไม่ได้กำไรเร็ว
ครับ
นะฮะ
แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือในปี2ปีที่ผ่านมาประเทศเราโชคดีตรงที่ว่าประเทศจีนเปิดประเทศแล้วเงินเยอะ
อืม ครับ
คนมาเที่ยวเยอะมากคนจีนมาเที่ยวเมืองไทยเยอะมากเพราะเมืองไทย
ใช่ใช่ใช่
facility มันครบ
ครับ
มันสบายมันสะดวกสบายเพราะฉะนั้นมีที่ท่องเที่ยวสวยงามเงินมันเข้ามาเยอะ
อืม และน้ำจิตน้ำใจคนไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่คนจีนพูดถึง
ใช่ไหมฮะ
ผมทำโรงเรียนสอนภาษาจีนเนี่ยเขาจะพูดเลยว่าที่เขามาเนี่ยเพราะคนไทยเนี่ยออบอ้อมอารี
ใช่
นะครับดูแลเขามีน้ำใจเขา
ของเรา ไม่แบ่งแยกคน
ครับ
เห็นคนช่วยหมด
อืม ใช่ใช่
คนไทยใจดีเงี้ย
น่ารักมากเขาบอกเขายกตัวอย่างใช่ไหมเวลาถามทางเนี่ยบางทีไม่รู้นะก็ไปหาคนอื่นถามถามจนไปถูกบางทีจะไปส่งให้ด้วยซ้ำอันนี้คนไทย
ใช่ คนไทยเป็นคนมีน้ำใจดี
ก็เป็นน่ารัก ครับ
แล้วก็บรรยากาศการลงทุนมันก็ดีเงี้ย
อืมอืม
ผมก็เลยมองว่า โทรคมเนี่ยใน sector ของเราเนี่ยเป็น สิ่งที่น่าสนใจ และที่สำคัญ AEC เนี่ยมันจะทำให้มีการพิจารณาในการเพิ่ม การถือหุ้นจาก 45 49% อาจจะไปชนถึง 70% ความหมายคืออะไรต่างชาติสามารถถือหุ้นได้
อืม อืม อื ม
70% พอถือหุ้นได้เยอะเขาก็อยากจะมาลงทุนเพราะเขาอยากจะมีอำนาจ
อืม อยากลงทุนใช่เป็นเจ้าของ ฮะ
นี่มันก็ยังมีทั้งข้อดีข้อเสีย
ใช่ใช่
เพราะนั้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันมีอยู่ในพันธสัญญาพันธกรณีระหว่างประเทศ
ครับ
อาเซียนเนี่ยจะต้องเปิดธุรกิจโทรคมนาคมถึง 70% แต่ก็ตอนนี้ยังสงวนท่าทีกันอยู่
อืม โอ้โห อืม
แต่ผมว่ามันหนีไม่พ้นเพียงแต่เราจะพร้อมไหมซึ่งผมก็รู้สึกยินดีที่เราประมูลคลื่นสำเร็จ เราก็ปูทางไว้แล้วเพื่อให้ความแข็งแกร่งของประเทศเราเนี่ยมี ผู้ประกอบการ ที่สามารถที่จะ มีเป็นของคนไทยอยู่นะครับส่วนหนึ่งไม่ใช่ว่าพอเปิดมาไม่เหลืออะไรเลย
ครับในแง่ของเกณฑ์ของ ฐานลูกค้าเนี่ยก็แน่นอนฮะดูเรื่องจำนวนประชากรดูเรื่องของกำลังซื้อแต่ในแง่ของประเทศที่จะเข้ามาลงทุนล่ะฮะในอาเซียนด้วยกันเองเนี่ยมีประเทศไหนที่มีความก้าวหน้าหรือแม้แต่ อย่างจีนหรือจะเป็นทางอเมริกาทางอะไรต่างๆที่เล็งเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยจะ มีความ สามารถหรือแนวโน้มที่จะน่าจะเข้ามาลงทุนมีประเทศไหนที่เขา ดูว่าเข้ามาบ้างแล้วหรือแยบๆจะดูหรือว่าเข้ามาศึกษาดู
ดูแล้วจีนเนี่ยจะเป็นประเทศที่หนึ่ง
จีนฮะ
ที่สนใจเรามาก
น่าสนใจ
ที่สนใจเรามากแล้วก็พยายามจะดูว่าเมื่อไหร่เราจะเปลี่ยนเงื่อนไขนี้สักที
เห็นว่าจีนไปพม่าก็เยอะเนาะ
อ๋อแน่นอน จีนไปหมด
<laughs> จริงๆแล้วอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้จีนไปหมดใช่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 
เวียดนามลาว พม่าแล้วก็คือสุดท้ายเนี่ยอำนาจของมหาอำนาจเนี่ยอเมริกากับจีนมาชนที่ประเทศเราพอดี
น่าสนใจเป็น buffer พอดี
ถูกไหมฮะมันจะวิ่งเข้ามาแล้วว่ามาชนกันพอดีอ้าวตายแล้วมาเจอกันเพราะพม่าก็พยายามจะเข้า
แล้วมาชนปุ๊บ จีน
สหรัฐกับ
ก็เข้าพม่า
จีนก็อยากเข้าพม่าใช่ไหมครับ
พม่าครับ
กัมพูชาลาวแต่ประเทศเรา ยังไม่ชัดว่าตกลง
ก็ดูจะเป็นเสรีค่อนข้างเสรีมากเลยนะ
ใช่ครับ
มีความเป็นจีนก็ได้เพราะว่าคนจีนก็เยอะทำมาค้าขายกันมานาน
ก็ได้ ครับ เป็นมิตรกับอเมริกามาก็ได้อีก
อเมริกาก็ได้ความมั่นคงของอะไรก็อเมริกาประชาธิปไตยก็อเมริกาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแล้วทีนี้ ก็จะมีการสร้างรถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูงมีการลงทุนเพื่อจะลงทะเลทางด้านนู้นด้านนี้มันมาผ่านไทยหมดเลย
ใช่ใช่
คือไทยนี่เป็นจุดที่โอ้โหทำเลทอง
เป็นทำเลทองนะ ทำเลทองเพราะว่าเชื่อมหมดเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วเป็นศูนย์กลางของโลจิสติกได้เลย
ได้เลย
อืม
ทีนี้ telecom จะตามมาเพราะอะไรเมื่อมีรางรถไฟ telecom จะเกาะรางรถไฟไฟเบอร์ครับ fiber optic มันจะเกาะรางรถไฟมา
ครับ อ๋อครับครับ
ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่มาพร้อมกัน
เห็นภาพมากครับเอาละครับน่าสนใจนะครับโอ้โหเพราะนั้นคนที่มีเชื้อสายจีน <laughs> อย่างผมอย่างพี่ก็น่าจะมีเชื้อสายจีนด้วยอะไรนะหรือว่าคนที่ผมว่าจีนน่าเป็นประเทศที่น่าจับตามองนะครับแล้วก็จะ
มีบ้าง
ถึงแม้เขาว่าเราอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ไปหาเขาเขาก็มาหาเราอยู่ดีนะครับเพราะนั้นอยากกันนั้นเลยเรารีบศึกษาแล้วก็ปรับตัวนะฮะดังสุภาษิตจีนบอกว่าแค่คุณหยุดก้าวคุณก็ถอยหลังแล้วนะครับเพราะนั้นคุณต้องพยายามที่จะก้าวอยู่เสมอนะครับไม่ฉะนั้นเราก็จะล้มได้นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับพันเอกรองศาสตราจารย์ดรเศรษฐพงค์มลิสุวรรณนะครับกรรมการกสทช.และประธาน คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาพบกับรายการใหม่ในช่วงของพาชิมเที่ยวทั่วไทยครับ
5 ปีนับจากนี้เป้าหมายของเราคือสร้างความเท่าเทียมให้กับคนไทย อย่างน้อย 80% ของจำนวนประชากร ได้มีโอกาสเข้าถึง ได้ใช้ ได้รับรู้ ได้เห็น สัมผัสได้จริงกับชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้น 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 และดียิ่งขึ้น ด้วยโครงการ USO ภารกิจขยายโครงข่ายบรอดแบนด์ให้เข้าถึงทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.